สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไบรท์ พิชญทัฬห์ทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ไลฟ์สดกาละแมร์หลังทราบข่าวถูกปลดจากช่องสาม จากกรณีข่าวช่องสามได้ประกาศปลดพนักงานอีกรอบ โดยเป้าลดพนักงานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนพนักงาน หนึ่งพันสองร้อย คน ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ได้ปรากฏว่าหนึ่งในรายชื่อพนักงานที่ถูกปลดคือกระแมพัชรศรีเบญจมาศและนีน่ากุลนัดดาปัจฉิมสวัสดิ์ซึ่งเป็นสองรายชื่อพนักงานฝ่ายข่าวจนทำให้พนักงานหลายคนต่างแปลกใจ เนื่องจากไม่ทราบมาก่อนว่าทั้งคู่มีชื่อเป็นพนักงานประจำ ล่าสุดกระแมพัชรศรีได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมในประเด็นนี้ว่าตัวเธอเองเป็นพนักงานของช่องสามมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี รับเงินเดือนเหมือนพนักงานบริษัททั่วไป หากมีการอ่านข่าวเช่น รายการผู้หญิงถึงผู้หญิง การอ่านข่าวเบรก ก็จะได้เงินพิเศษจากตรงนั้นด้วย และพนักงานแต่ละคนได้รับค่าตอบแทนไม่เหมือนกัน ส่วนรายการสามแซบหรือรายการ Take Me Out ตนได้รับเงินพิเศษจากผู้จัดรายการนั้นๆ ซึ่งที่ผ่านมาประมาณ สี่ ปีกว่าๆ เธอได้รับเงินเดือนทุกเดือนมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ แต่ไม่มีโอกาสไปช่วยงานช่อง ส่วนใหญ่จะทำรายการมากกว่า ปีหนึ่งจะช่วยงานช่องสักครั้งสองครั้งเอง ดังนั้นเธอก็เข้าใจดีกับการตัดสินใจของช่อง ยิ่งยุคนี้โฆษณาเข้าน้อยลง และยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า ตนเข้าใจในสถานการณ์ที่ช่องเผชิญ ถ้าจะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายอะไรที่สามารถตัดได้ ซึ่งสำหรับแม่ไม่มีช่องสาม ไม่มีกระแม ตลอด ยี่สิบสาม ปีของการเป็นพนักงานช่องสามเกินครึ่งชีวิต ช่องสามเหมือนครอบครัว เจ้านายเหมือนพ่อแม่ ทีมงานเพื่อนร่วมงานเหมือนพี่น้อง แม้หากวันใดไม่ได้เป็นพนักงานช่องสามแล้ว หากทางช่องจะเรียกไปใช้งานก็ยินดีเสมอ ตอนนี้ยืนยันว่าไม่มีการย้ายช่องแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม งานนี้มีชาวเน็ตและคนในวงการแห่ให้กำลังใจอย่างท่วมท้น รวมไปถึงไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ ผู้ประกาศข่าวช่องสาม โผล่คอมเมนต์หัวใจ ซึ่งหมายถึงให้กำลังใจนั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ